สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่สายเลือด Y
My Blood Taste
วันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนนะครับ มากับซีรีส์เรื่องใหม่ที่
Teaser
เออใช่
ไม่ใหม่
ไม่ใหม่
เราเคยลงยังนะ
เคยแล้ว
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 มากับซีรีส์เรื่องเก่าที่เอามาเล่า
ไม่เคยทำด้วยกันฉันทำคนเดียว
อุ๊บอุ๊บมีคนเคลมว่ะ
มีคนเคลม
ใช่ปะ
ไม่รู้ใครว่ายังไงมาเม้น
ฉันเคยทำคนเดียวตั้งแต่นู้น
ใช่ตั้งแต่สมัยยังเกิดในภพข้างล่างอยู่
อ่ะซึ่งนั่นก็คือ teaser ของซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวนะครับ
ทำไมนิทานมันมีแก๊ปด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันเห็นใส่เสื้อแก๊ปมา
ไม่ใช่
กี่กี่เข้ม
ใช่
ต้องเป็นกลมกลมไม้ป่าอะไรนะ
กลม
ป่าไม้กลมไม้ป่า
เขาเป็นเจ้าที่พิทักษ์ป่าใช่ไหมเวอร์ชันนี้
ใช่เวอร์ชันล่าสุดเนาะทุกซึ่งเป็นซีรีส์ที่หลายคนแบบรอคอยนานมาก จริง ๆ เพราะว่าเราก็รอคอยนานมากอย่างที่บอกคือ teaser แรกออกมาคือตั้งแต่นู้น
ใช่ตั้งแต่แบบพ่อกับแม่เพิ่งเจอกัน
ตั้งแต่ไหนนะ
ตั้งแต่นู้น
พ่อกับแม่เพิ่งเจอกัน
เออ
พ่อกับแม่เพิ่งเจอกัน
เออแต่พ่อกับแม่เพิ่งเจอกันอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นนิทานพันเดือนแล้วอะนานขนาดนี้
ไม่
ที่ไหนได้เออที่ไหนได้นิทานพันปี
รอเล่น
อ่ะรอเล่นอ่ะ
สนุก
นิทานพันดาว Thousand Star
ใช่
เชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เชื่อสิ
แล้วหัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
รีโมทกดรีโมท
เขายิ้มน่ารักเนาะ
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า พวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
ลุกได้มากอ่ะ
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะหัวหน้าพาหนูมาที่นี่อีกนะ
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
ไม่มีวันให้อภัยคนทำ
ทอฝันเจริญผล
มันไม่ใครตั้งใจหรอกเว้ยแล้วฝั่งโน้นเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
อุ้ย
ผมเป็นไรอะครับ
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ที่มีหัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่ผีเนาะ
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอ่ะแกไม่ต้องสนใจหรอกเพื่ออะไรวะ กูก็แค่อยากรู้อะว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝันเจริญผล มาสมัคร
ของหัวใจดวงเดิม
เราอยากไปสอนที่ไหนล่ะ หมู่บ้านผาปันดาวครับ คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ หัวหน้าครับ นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
หล่อว่ะหล่อมาก
พี่เอิร์ธ
อ่อนแอแบบเนี้ยถ้าคุณอยู่ไม่ได้ ก็รีบบอกผม ผมจะได้หารถไปส่ง ผมอยู่ได้ แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย มันยังไงกันแน่วะที่เพื่อนกูเนี่ย ดูแลคนนี้ดีเป็นพิเศษอะ นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใส่ดอกบอย ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ว้าย
เด็กๆไปไหนหมดกลับบ้านหมดละ เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ยเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ แล้วทำอะไรช่วยๆอ่ะ อย่าเรียกตัวเองก็เป็นครูอีกเลย
อุ้ย
ขอบคุณ
อุ้ย
ตอนขึ้นไปข้างบนนั้นเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรเยอะที่ทำให้คุณท้อใจ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยล่ะ
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วตอนเนี้ย ผมเหมือนได้เกิดใหม่อ่ะ แล้วผมอยากใช้โอกาสในครั้งเนี้ย ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอ่ะ
ป่านี้เป็นบ้านเป็นอาชีพเป็นชีวิตของทุกคนที่นี่ ถ้าผมต้องตายแบบพ่อผมก็ไม่เสียใจ แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
เสียงกันเดอะสตาร์
ถ้าไม่มีผมกับคุณเนี่ยหัวหน้าเองอ่ะคงไม่เดือดร้อนแบบนี้
อุ้ย
แรงมาก
ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
โอ้ย
เห็นเขาบอกว่าถ้าเราขึ้น ที่ผา ในวันสิ้นปีอ่ะ นับดาวได้ครบหนึ่งพันดวงและขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
เฮ้ย
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของ
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
คนลุกว่ะ
เออขนลุกจริง
ดีอ่ะ
เลิศว่ะ
อุ้ย มีความสุขเนาะ
ก็ดูแล้ว เธอมีความสุขจังเลย เธอจะมีความสุข
ดี
คือ
เลย
คือ teaser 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 แรกที่ว่าดีก็ว่าดีแล้วอ่ะทีนี้ก็แบบดี
trailer นี้ดีกว่า
คือแบบ ตอนแรกเฟยคิดว่ามันจะเริ่มแบบเอาเอาความจริงเลยคือรู้สึกเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นสวมบุคคลของพระเอก
อ่า
แต่พอเปลี่ยนแปลงเออเฟรมกลัวว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้แบบเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแล้วมันจะสนุกเหมือนเดิมไหมวะเข้าใจไหมแต่พอ teaser ออกมาแล้วอะ
ดีอ่ะ
ลอยคออ่ะ
ก็เป็นแก่นเดิมอยู่ปะ
เออ
แก่นมันก็ยัง
คือแก่นอะไร
ไม่หมายถึงว่าแบบการดำเนินเรื่อง
อ๋อใช่ใช่มันเป็นโครงเดิม
แต่ว่าด้วยด้วยอาชีพที่เปลี่ยนแปลงไปคือได้คาดเดาเองแต่ไม่เคยอ่านแต่คาดเดาว่า story ก็คือมันก็ที่ที่เป็นเขาเรียกนะความเหมือนกันก็คือโอเคอยู่แถวแบบอยู่ในป่าในเขาหรือว่าก็มีโอกาสต้องผจญกับอุ้ย
เฮ้ย
นิทานพันดาว
ทุกคนทุกคนหาเฟรมเจอไหมกับพี่ไหล
คนที่หกอยู่กับเราในตอน
อย่าเปิดปิดไฟเล่นเดี๋ยวตีมือ
ก็คืออย่างที่บอกว่าอาชีพพอเปลี่ยนแต่ก็มันยังน่าจะแบบผูกเรื่องใน situation เดิมได้คือการที่แบบอาจต้องไปอยู่แบบที่ห่างไกลอยู่ในแบบที่มีป่าขาวอย่างเงี้ยแล้วก็ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเองก็เขาก็ต้องแบบเออมีการอาจจะมีการปะทะกับกลุ่มลักลอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือแบบอาจจะไม่ได้กระทบต่อบทมากอะไรอย่างงี้นี่คือมุมมองของเรา
อืม
แล้วพี่ออยอะคะอยู่ฝ่ายไหนใส่เสื้อแบบ
อุ้ยใส่เสื้อนี้อยู่ฝ่ายไหนจ้าเจ้าหน้าที่อะไรจ้า
น่าจะเป็นลักลอบ
ไอ้ผมไม่ได้ลักลอบขนยาหรืออะไรนะลักลอบแต่อ่างเด็ก
กลับมาที่ตัว teaser
ใช่สำหรับตัว teaser
trailer
เมื่อกี้พูดว่าใช่ฮะ
อ๋อเหรออืมสำสำหรับตัว trailer อ่ะก็ยังเล่าคล้ายๆอันแรกก็คือเล่าด้วยทอฝัน
อืม
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุใช่แล้ว
แลกเปลี่ยนหัวใจ
ใช่ใช่ก็เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันคือแบบเหมือนเป็นการทอฝันตายแล้วเป็นการ
เปลี่ยนถ่ายหัวใจ
อืม
ก็ก็
แล้วก็เป็นครูอะไรนะน้องชื่อครูอะไรนะ
ครูเทียน
เออครูเทียนที่ฟื้นขึ้นมาเรียกชื่อภูผา
ภูผากับครูเทียน
อืมซึ่งดีเอิร์ธหล่อมาก
หล่อมาก
เออคืองง
ดูละมุนด้วยนะ
เราว่าเรายอมรับ
ความเข้มแข็งแต่ละมุน
เรายอมรับว่าเรื่องนี้ออร่าดีเอิร์ธจับแบบแบบแบบชายมากอะไรเงี้ย
เราแบบบรรยากาศหรือว่า feel หรืออะไรก็แล้วแต่อะ
อืม
ก็ยังแบบดีเหมือน teaser แรก
แต่เรารู้สึกว่า teaser แรกอะที่ที่เราชอบ feel ความความเป็นฟิล์มหนังอะ
อืมอืมอืม
เราว่าอันนี้มันลดลง
อืมอืมใช่อ่ะเข้าใจได้
แต่ว่าอันนี้ก็
แต่ไม่ได้แย่
เออไม่ได้แย่
แค่แบบมัน
มันแค่แตกต่าง
แตกต่างเออสำหรับเราที่รู้สึกแตกต่างแต่ก็ยังมีความขนลุกที่แบบดูแล้วแบบ คือมันเป็นการโชว์อุดมการณ์ของแต่ละฝ่ายคนหนึ่งแบบจะปกป้องอีกคนหนึ่งจะแบบมาเอาแบบหัวใจมาทำตามแบบความต้องการของเจ้าของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นแบบเหมือนได้เห็นความตามอุดมการณ์ของตัวเองแล้วมันแบบดูแบบฮึกเหิมนิดๆ
เราว่าการตัดต่อตัวอย่างเนี้ยเทียบกับตัวอย่างเก่านะเราอ่ะขนลุกกับอันนี้มากกว่าเพราะว่าอันเนี้ยเหมือนเขาเขาขับความอุดมการณ์อย่างที่นนท์บอกอ่ะเยอะเยอะกว่ามันถึงแบบว่าของเดิมเราจะไม่ค่อยเห็น part ของความอยากเป็นครู
ดูเป็นความรัก
แต่อันเนี้ยมันจะแบบ
ใช่
แล้วมันทำให้ story สำหรับเราที่แบบเฮ้ยอันนี้อ่ะน่าตามมากเลยอ่ะคือมันไม่ได้ขับความความจิ้นความแบบเป็นคู่แบบดูเยอะมากแล้วมันดูมี story ของการแบบอื่นใดเข้ามามันยิ่งทำให้ซีรีส์มันน่าติดตาม
มันทำให้เฟรมอ่ะพอดูปุ๊บฉันเอาใจช่วยเทียนมากเลยอ่ะครูเทียนจะต้องผ่านไปให้ได้
คืออย่างที่ออยบอกว่าเหมือน teaser ที่แล้วอ่ะจะเป็นความลำบากของครูเทียนในการไปอยู่ในที่กันดารแต่รอบเนี้ยจะมีความพฤติกรรมวัฒนธรรมและความต่อต้านแบบที่ไม่ไม่ได้ต้องการครูอะไรประมาณอย่างนี้มั้งเราว่าแบบมันดูมีความต้องพยายามมากกว่าในการไปอยู่ที่กันดารเออ
นิทานพันหนึ่งดาว
ใช่ ก็เดาเรื่องกันไป
มากกว่าพัน
ต่างๆนานา เอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรอ๋อที่เราชอบอย่างหนึ่งก็คือพล็อตเรื่องที่มันไม่ได้สลับร่างกันแบบคือคล้ายๆมันคล้ายๆการสลับร่างคือเหมือนเอาหัวใจเขามาแต่แบบพอมันไม่ได้เป็นการสลับร่างมันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใน
อืม
character ของคนอื่นมันดำเนินเรื่องใน character ของตัวเองได้
เทียนยังเป็นเทียน
เทียนก็คือเทียนเพราะว่าภูผารักเทียนเพราะเป็นเทียน
ใช่ ใช่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออ
เข้าใจปะ
นิทานพันดาวหนึ่งอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ฉันว่าภูผาต้อง
เราสองดาว
มันโอเคกว่านะเฟรมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าการที่แบบคุณไปรักคนนี้เพราะว่าคนเนี้ย
คือตัวแทนอีกคน
เออ
รอดูก่อนเพื่อมันใช่
อีกอย่างหนึ่งที่อยากชมคือเพลงอ่ะ
อ่า
รู้สึกว่าเดิมอ่ะมันเป็นเพลงของพี่แพทแพทวงเคลียร์
กับพี่ไผ่ใช่ไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นเราก็
ชอบมากก็ชอบ
เออแล้วพอมาเป็นเพลงใหม่แล้วแบบเนื้อความของเพลงอ่ะมีคำว่านิทานหรืออะไรเงี้ยยิ่งแบบแล้วก็เพราะ
แต่เราอยากให้มีทั้งสองเพลงเลยเราชอบทั้งสองเพลงเลย
คิดว่าอาจจะมีสอง
ไม่แล้วเพลงพี่แพทนี่ร้องเป็นเนื้อหายังไงนะ
ก็ได้ คน
เขาอาจจะมาที่นี่เคยอยู่ตรงนี้คนละเวลา
อืม
เขาอาจจะ
เป็นการสลับร่างคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบ inner ของอีกคนนึง
ไม่ไม่เชิงเป็นเหมือน feel แบบว่าเวลามันไม่ matching กันอ่ะเออ
ต้องรอดูว่าใน
อืม
เรื่องจะมีกี่เพลง
แล้วก็อีกนิดนึง อันนี้คือที่เราแซวไปแล้วแหละ คือชื่อภาษาอังกฤษอ่ะ คืออันเดิมมันเป็น A Tale of Thousand Stars เรารู้สึกว่าเราชอบอันนู้นมากกว่า
Stars
เราว่าเขาอยากให้ตัวเลขพันมันขึ้นมาแหละ
Stars
แบบหมายถึงว่าแบบ
หรอ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
เพราะขึ้นมานานนะตัวเลขพันอ่ะ
ไม่ใช่
พูดตรง
แบบตัวเลขมันขึ้นมามันแบบน่าจะง่ายกว่า
จะหมื่น
การ search อะไรอย่างนี้
อ๋อ ในการแฮชแท็กใช่ป่ะเออพัน
เอออะไร
thousand stars เออ อืม นั่นแหละ
แต่ถ้าเป็น A Trail มันก็จะดูสอดคล้องกับชื่อภาษาไทยที่เป็นนิทาน
อืมอืมอืมใช่
แต่ฉันจะเอาเนื้อหาของเรื่องนี้ไปใช้นะฉันจะเป็นนักนับดาวพันดวง แล้วก็อธิษฐานให้ความรักเป็นจริง
โอ้โหโถนับไปสามดวงมึงก็หลับกล
ไม่เดี๋ยวไป
ไปไหน
เขาก็จำลอง
เขามาจำลอง
จะเร็วกว่า
ได้ห้องไหนนะ
อีเบมนับดาวเหรอเนี่ย
เอกมัยก็ได้
หนึ่งสอง
อีเบลหนึ่งสองสาม
ทำไมท่ากูเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ไปท่านี้
คือจีบอกจีบอก
ยุบจิบยกจ้วงอาจีบลำกระบี่กระบอก
อ่ะ
พอหอมปากหอมคอ
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง
ติดตาม
ติดตามแน่
โอ้อยากดูแล้ว
ๆอยากดูแล้วดูเลย
จริง
ดูเลยไหม
โทรหาแกมมี่เหรออ๋อไม่รับ
มัน
มึงเซลแรงมาก
แม่
อ่ะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเราทั้ง ห้า คนในการติดตามซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับสำหรับซีรีส์นี้ก็จะ on air ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ เราเองก็จะติดตาม เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ชาวสายเลือดวายด้วย ทั้งใน YouTube Facebook Twitter แล้วก็ ไอ จี นะครับ วันนี้ทั้ง ห้า คนต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันกับพวกเราได้ในนิทานพันดาวนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมมันล็อบบี้แล้ว
มึงคอมมิตเลยเหรอมึงคอมมิตเลยเหรอ
มันมาก
เออ
แต่ว่าฉัน
พูดไปแล้วอ่ะ